สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาสอนเฮ็ดข้าวเม่าจ้านี่ ข้าวเม่า ข้าวที่เฮาเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันแข็ง บัดนี้เฮาเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสินิ่มแล้วก็อร่อย เดี๋ยวเบิ่งสิมาเฮ็ดสิมาแนะนำในการทำข้าวเม่าแล้วจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้กินโดนเก็บโดน เพิ่นก็เอาไปแช่ฟรีซไว้มันแข็ง แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดบัดนี้เฮาก็เอามาเฮ็ดเทื่อละกินเทื่อละครึ่งซั้นเราก็เหลือเราก็ไปแช่ช่องเย็นไว้เหมือนเดิมอยากกินยามใดเราก็ออกมาเฮ็ด มื้อนี้ก็สิสอนวิธีการเฮ็ดจ้า เฮ็ดแบบนิ่มอร่อย เด้อพี่น้อง ก็ปาดถุงออกก่อน ข้าวเม่าจ้ะ เขาอัดแข็งมา เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าอัดแข็งมาเป๊ะเลยเห็นบ่ เป็นก้อนจั่งซี้ล่ะจ้ะข้าวเม่า เราก็สิมาบี้ออก เราก็สิบี้ออก บี้ใส่หม้อนี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเอาไปซอยฟรีซไว้ ข้าวเม่า เราก็สิมาบี้ออก บี้ออกจ้ะพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาเด้นี่ น้องสาวข้างบ้านแล้วซื้อมาหนึ่งกิโลสองร้อยบาทจ้า สั่งในเน็ตในเฟซนั่นล่ะจ้าหนึ่งกิโลสองร้อยบาท เฮาก็สิเอามาเฮ็ดกิน เฮ็ดหลายเดี๋ยวกินบ่หมดพี่น้อง แบ่งไว้ก่อนจักครึ่งหนึ่ง เฮาก็เฮ็ดกินครึ่งหนึ่งจ้า อันนี้เฮาก็สิเก็บไว้เดี๋ยวเฮ็ดกินอีกเฮาก็สิไปแช่ช่องฟรีซไว้คือเก่า อันนี้เฮาก็สิเฮ็ด พี่น้องเห็นบ่อันนี้เฮาก็สิเฮ็ดกิน อันดับนี้เฮาต่อมาเฮาก็นี่ล่ะจ้าสไปซ์จ้าพี่น้องสไปซ์ ใส่น้ำสไปซ์เด้อจ้ะบ่ต้องเอาไปนึ่งแล้วก็บ่ต้องเอาไปหยังเฮาก็เทลงไป อย่าใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เขาสมมุติว่าอันข้าวเม่าโลนึงก็ใส่ประมาณครึ่งขวดนี่ล่ะจ้ะอันนี้มันบ่พอครึ่ง เฮาก็ใส่เสี้ยวเดียวค่ะถ้าใส่หลายมันสิเละเด้ ถ้าข้าวเม่าหนึ่งกิโล เฮาสิใส่นี่ประมาณ เกือบครึ่งขวดก็ได้ เกือบครึ่งขวดพี่น้องแต่นี่เฮาบ่ถึงบ่หลายเนาะเฮาน้อยๆนึงเฮาก็บ่ต้องใส่หลาย ค่ะก็ใส่แค่นิดเดียวเห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวมันสิเละ ถ้าเฮาใส่หลายเกินไปมันก็สิเละจ้ะพี่น้อง ใส่แค่นี้ล่ะ ปาไปใส่ เฮาก็สิทิ้งไว้ก่อนจ้ะบัดนี้ทิ้งไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิหมักไว้จั่งซี้ล่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือบางทีถ้ามันแข็งเกินไปแล้วก็ประมาณสามสิบนาที นี่ล่ะพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ เห็นบ่จ้ะ คนๆให้มันเข้ากัน มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิทิ้งไว้ เราก็จะปิดไว้ก็ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ที่ใส่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ที่ใส่กันได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ที่จะใส่ เราก็แช่ไว้ เราจะมาขูดมะพร้าวจ้าพี่น้องบัดเราจะมาขูดมะพร้าวใส่จ้า ขูดมะพร้าวใส่ค่ะพี่น้อง นี่พอแล้ว ครึ่งกิโลก็พอ จะมาขูดมะพร้าว มะพร้าวใส่จ้าพี่น้อง ขูดมะพร้าวใส่ค่ะ โอ้ยมะพร้าวอะไรก็ไม่รู้ มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวน้ำอ่อนๆนี่แหละค่ะ โอ้ มะพร้าวบ่แม่นมะพร้าวขนมจ้ะพี่น้องมะพร้าวกินเล่นซื่อๆจ้ะ เพราะท่านได้อัน นี่อยู่ ข้าว เสร็จพี่น้องขูดมะพร้าวใส่ไว้จ้าขูดไว้ ขูดมะพร้าวไว้รอค่ะพี่น้อง น้ำตาลทรายเขาก็สิใส่อยู่แต่อย่าใส่หลายเพราะว่าน้ำสไปมันหวานอยู่แล้ว
ยายยายไม่ใส่น้ำตาลปี๊บที่ยายซื้อมาใส่น้ำตาลทรายเหรอ
ใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลปี๊บไม่ได้แล้วไม่ได้เคี่ยว ต้องใส่เป็นน้ำตาลทรายเท่านั้นค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บเราต้องไปเคี่ยวก่อนมันเป็นหนักมันเป็นก้อนไง
ไม่เอาหวานมากนะยาย
ไม่หวานมากค่ะเพราะว่าน้ำน้ำไอเนี่ย น้ำสไปซ์เรามันหวานอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเยอะค่ะใส่นิดเดียว
ที่จริงหนูว่าไม่ใส่ก็ได้นะน้ำตาล
มันก็จะไม่มีรสหวานไง
สไปซ์มันหวานอยู่แล้วอ่ะ
แต่มันหวานอยู่แต่มันเป็นนิดเดียวปลาแรมปลาแรมอ่ะ ใส่นิดนึงก็จะกลมกล่อม เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือมะพร้าวค่ะ มะพร้าวที่เราขูด ขูดไว้ถ้าผสมจ้า มะพร้าวกับมะพร้าวอ่อนเกินจ้ะพี่น้อง มันก็เลยต้องเป็นจังซี่ละจ้ะ อุปกรณ์ก็บ่ได้พร้อมเพรียงย่างหาเอา เห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ เขาเริ่มนิ่มแล้วเห็นบ่จ้า เห็นบ่พี่น้องเมื่อกี้แข็งปึ๊กนี่เริ่มนิ่มแล้ว อืม เห็นบ่จ้าพี่น้อง นี่ก็คือข้าวเมาบ้านเฮาอะจ้าเฮาอยากกินโดน เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สามารถแช่ฟรีซไว้ เราอัดใส่ถุงอะจ้าเอาใส่ถุงไล่ลมออก เฮาก็แพ็คเข้าไปเส้น นี่ไว้ ก็คือกันล่ะจ้ากับเฮาเฮ็ดหน่อไม้ถุงคล้ายๆกันเลยเฮาก็ไล่ลมออกแบบเดียวกันแต่อันนี้เฮาไปฟรีซไว้ไง คือเฮาฟรีซไว้เฮาอยากกินยามใดเฮาก็เอาออกมา แช่น้ำสไปซ์เด้อจ้าพี่น้อง แช่น้ำสไปซ์ใส่น้ำสไปซ์นี่ ถ้าข้าวเหนียวกิโลถ้าข้าวกิโลหนึ่งใส่ประมาณครึ่งขวด อันนี้มันเฮาเฮ็ดแค่ครึ่งครึ่งกิโลเฮาก็ใส่แค่บ่ถึงครึ่งขวดลงมาแค่ข้อนี่จ้ะ แค่ข้อนิดเดียวเองพี่น้องบ่ต้องใส่หลาย มันก็สินิ่มของมันเองจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แล้วก็สิเอานี่ลงมาคลุกไว้เลยบัดนี้มะพร้าว มะพร้าวลงมาคลุกพี่น้อง คลุกมะพร้าวไว้เลย เห็นไหมคะ คลุกไว้เด้อจ้ะพี่น้องคลุกไว้เลย เดี๋ยวไปเอาน้ำตาลกันเด้อจ้ะ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาไว้ตรงนี้ น้ำตาลก็มีแตะมดพี่น้องเอ้ยจะแม่นเขาเอิ้นว่าน้ำตาลกับมด มันอดใจไม่ไหวว่าซั่นว่า ก็แม่นอีหลีแหละจ้าพี่น้องเบิ่งแน่แหม่มีแตะมดขึ้นแหม หมดจ้ะพี่น้องมดมด เฮาก็สิใส่ไป บ่ต้องใส่หลายดอกจ้ะพี่น้องใส่น้อยๆเพราะว่า เพราะมันเป็นพิธีจักหน่อยอ๋อนั่นเห็นบ่ลืมเอาเกลืออีกแล้วไปเอาเกลืออีกก่อนเด้อโอ้ยลืมทีละอย่างพี่น้อง บ่แล้วง่ายดอก เสร็จแล้วมาถึงแล้วจ้ะ <laughs> เขาก็สิโรยเกลือ โรยเกลือบ่ต้องใส่หลายเด้อแล้วแต่คนมักกะจ้าแล้วแต่มักเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ขากะ บ่มักเข้มดอกจ้ะ ผู้ขาก็บ่มักเข้มดอกแต่ว่าใส่จักหน่อยเพราะมัน นัวนะ ผู้ใดมักจังใดก็เฮ็ดเอาตามใจชอบล่ะจ้า น่ากินบ่ น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่จ้าเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งจ้าเบิ่ง น่ากินบ่ เห็นบ่ บ่พี่น้อง น่าอร่อยบ่จ้าเห็นบ่ ทำข้าวเม่าค่ะ ทำข้าวเม่าคลุก มะพร้าวสด บ่ต้องใส่กะทิเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องใส่กะทิ มะพร้าวสดค่ะมะพร้าวสด น้ำตาลก็บ่ต้องเคี่ยวจ้ะพี่น้องคลุกไปได้เลยจ้า น้ำตาลก็บ่ต้องเคี่ยว คลุกได้เลย เอาน้ำสไปเทลงแล้วก็คลุกเลยจ้ะพี่น้อง แต่เราสิถิ่มไว้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ สามสิบนาทีแล้วแต่ข้าว ข้าวแข็งข้าวนิ่ม สิใช้เวลาอยู่บ่เกินครึ่งชั่วโมงพี่น้อง กินได้เลย ก็สินิ่มออกมาแบบนี้ล่ะจ้า
อ่าตัก
ค่ะ YouTube อยู่ค่ะว่า อ๋อเหรอคะ <laughs> กำลังสาธิตการทำอะไรคะ
ไม่ไอชุดชุดไอเนี้ยที่ของใครของของเมืองหรือของใคร
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ของสนามกีฬาค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาใส่เล่นบอลสี
อ๋อ
อยู่ตรงข้างหลังโต๊ะสนุกเนี่ย จ้ะ
อ๋อ ไม่เกิดเปลี่ยนทิศอะไรก็บอกผมก็ได้
เขา ใช่ไหมเขาเปลี่ยนเยอะนะถ้าเขาเปลี่ยนทีโอเคเดี๋ยวบอกให้
ใช่
อยู่ตรงไหนล่ะร้านน่ะจะได้บอกเขาไปถูก หรือเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
นี่ผม เดี๋ยวผมมารับเองก็ได้
โอเคได้ได้ได้ เพราะว่าเขาเอาไปซ่อมที่ไหนไม่รู้ส่วนมากเยอะเลยอะค่ะ
อ๋อ สอนตัดเย็บผ้าเหมือนกันสอนเย็บเลยสอนตัด
อ๋อเหรออ๋อโอเคได้ได้ได้ ค่ะ เพิ่นมาถามเรื่องอั่นกางเกงลูกค้า ก็เลยคุยกับเพิ่นก่อนเนาะขาดตอนจักหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาถามว่าถ้าแม่นเขาสิเปลี่ยนซิปเปลี่ยนหยังก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อเพิ่นบอกเพิ่นก็เป็นช่างคือกัน โอเคเฮาก็ซอยเหลือกันไปนั่นล่ะพี่น้องมันคนใกล้เคียงกันเนาะโอเคจ้ะ เฮาก็มาต่อด้วยข้าวเม่าเฮาอีกล่ะคือเก่า เห็นบ่พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มันจะกินอยู่นี่เห็นบ่ นิ่มแล้วพี่น้องเห็นบ่ แป๊บเดียวค่ะ นิ่มแล้ว เห็นบ่จ้ะ ใส่น้ำสไปรท์นะคะ เป็นกิโลหนึ่งเดี๋ยวสิตอกย้ำอีกแค่นึงนะจ๊ะเด้อเป็นหนึ่งกิโล ใส่ครึ่งขวดนี้นะคะหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลกรัมอ่ะ ข้าวนี้หนึ่งกิโลกรัมใส่น้ำนี่ครึ่งขวด แต่ครึ่งกิโลกรัมใส่ลงมาแค่ประมาณครึ่งคอขวดนี้นะคะเลยคอขวดลงมานิดนึงค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะอันนี้ก็ยังเหลือตั้งเยอะเด้จ้ะพี่น้องเนี่ยเหลือตั้งเยอะเฮ็ดบ่เบิดหรอกค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เฮาก็จะเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮาเฮ็ดแล้วพี่น้องรอกินอย่างเดียวเดี๋ยวชิมให้เบิ่ง อืมแซ่บค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บแล้วแซ่บแล้วจ้ะ นี่เขาก็จะปิดฝาไว้ก่อน ให้มันนิ่มคักๆเขาก็จังเอาออกมากินพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ แซ่บแล้วจ้า พี่น้องเห็นบ่ ให้แนมเบิง แนมเบิงว่าข้าวเหมาอันนี้เป็นจังได เฮาแกะมันสิเป็นผงปุยๆจังซี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้านี่เห็นบ่ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นบ่จ้า มันสิเป็นแข็งๆแห้งๆคือเฮาฟิตไว้พี่น้อง เฮาฟิตไว้ มันก็สิแข็ง แล้วเฮาก็เอามาใส่ น้ำสไปซ์ เทใส่บ่ต้องเอาไปนึ่ง บ่ต้องนึ่ง แล้วก็บ่ต้องต้มคือเพิ่นเฮ็ดดอกเฮ็ดคือจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ มันก็สิอยู่ได้โดน เนี่ยเฮาก็เก็บไว้ กินไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็นฟิตไว้เหมือนเดิมพี่น้อง เฮาอยากกินยามใดเฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกินแล้วก็ใส่น้ำสไปซ์ผสม คือฉันเฮ็ดนี่ล่ะคือ เฮาเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องคือฉันเฮ็ดนี่เห็นบ่ ทีนี้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ปิดฝาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะ ประมาณสิบห้านาทีเฮาก็ออกมากินได้เลยจ้ะนิ่มแล้วที่นี่ ปั้นกินได้เลยพี่น้องเอ้ย โอเคนะจ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปสิว่าเฮ็ดมันรังนก โอเคบ่ค่ะเอามันเทศมาเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดเป็นรังนก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะถ้าผู้ใดถูกใจ ชอบใจกดตะไคร้กดติดตามให้จันนำแน่เด้อโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าสิพาเฮ็ดมันรังนกค่ะโอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย